สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล ตอนนี้เรากำลังศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการเผชิญปัญหา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะคะ เพราะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้แหล่งที่มาที่ไปของปัญหาความทุกข์ยากลำบากต่างๆและความเจ็บป่วยที่เข้ามาถึงชีวิตของเรา เพื่อเราจะเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าและตามพระวจนะของพระองค์ที่ได้ทรงสอนไว้ เพื่อทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราจะก่อเกิดผลดีตามพระสัญญาของพระองค์ ก่อนสิ่งใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียน ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์เพื่อเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ ขอทรงนำเราในเวลานี้ที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ เราปรารถนาอย่างยิ่งเมื่อเราศึกษาพระวจนะของพระองค์ เราต้องการที่จะนำไปปฏิบัติตามให้เกิดผลดีในชีวิตของเราอย่างแน่นอน เพราะพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นแสงสว่างที่นำย่างเท้าของเรา เมื่อเราเดินตามถ้อยคำของพระองค์ เราจะไม่สะดุดและล้มลง และทางของพระองค์จะนำเราไปสู่พระพร ทางของพระองค์จะนำเราไปสู่สันติสุข และชีวิตที่มีพลังอยู่เสมอ ขอทรงนำเราในเวลานี้ที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตอนนี้เรากำลังศึกษากันในหัวข้อท่าทีการเผชิญปัญหา และเราได้พูดถึงแหล่งที่มาของปัญหาไปแล้ว 3 ประการด้วยกัน วันนี้เราจะมาถึงประการที่ 4 นะคะ ก็คือการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 2 ข้อ 21 22 ได้กล่าวไว้ว่า เพราะพระเจ้าทรงใช้ท่านสำหรับเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะว่าพระคริสต์ก็ได้ทรงทนทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลายให้เป็นแบบอย่างแก่ท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำบาปเลย และไม่ได้ตรัสคำเท็จเลย เมื่อเขา กล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงกล่าวตอบเขาด้วยคำหยาบคายเลย เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ พระองค์ไม่ได้ทรงมาดร้าย แต่ทรงมอบเรื่องของพระองค์ไว้แก่พระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม การทนทุกข์เพื่อพระคริสต์เป็นการแบกกางเขนที่เดินไปกับพระองค์ การทนทุกข์เพื่อพระคริสต์นั้น เป็นเรื่องของเกียรติยศสง่าราศีเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าในวิถีชีวิตของเรา เกิดสง่าราศีอย่างแน่นอนเมื่อเรามองไปข้างหน้า เราเห็นบำเหน็จรางวัลซึ่งเตรียมไว้สำหรับเรา เพราะมีพระวจนะของพระเจ้าได้สัญญาไว้เช่นนั้น และสถานการณ์เช่นนี้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า เพราะไม่ใช่ตัวเราเป็นเหตุตามพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้เรียนไปนะคะ ความทุกข์ยากลำบากปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรานั้นไม่ใช่เพราะตัวเราเป็นเหตุ ไม่ใช่เพราะบาปของเรา ไม่ใช่เพราะการตีสอนของพระเจ้า และก็ไม่ใช่การทดลองและการทดสอบด้วยนะคะ แต่การทนทุกข์เพื่อพระคริสต์นั้นเป็นการดำเนินที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ตามน้ำพระทัยของพระองค์ เราจึงถูกแรงต้านจากคนในโลกนี้ เพราะพระเยซูได้ทรงตรัสไว้แล้วว่า เขาจะชังเรา เพราะเขาไม่ได้ชังเรา แต่เขาชังพระเยซูก่อน และเมื่อเรามาเป็นสาวกของพระองค์เชื่อในพระองค์ เราก็ถูกเกลียดชังไปด้วย เขาต่อต้านพระคริสต์ที่อยู่ในเรา เขาต่อต้านความเชื่อหลักการดำเนินชีวิตของเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะ มีบางคนกล่าวว่าการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์นั้นเป็นอาชีพของคริสเตียน ไม่ได้ถือว่าการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์นั้นเป็นสิ่งที่น่าละอายหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่แล้วก็ถดถอยในความเชื่อนะจิตใจที่สัตย์ซื่อของคริสเตียนทุกคนย่อมมีความปรารถนาที่อยากจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ เราน่าจะขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้ร่วมทุกข์กับพระองค์ แต่หลายครั้งก็ขอบพระคุณไม่ออกนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรารักใครและเรามีโอกาสได้ร่วมทุกข์กับเขา มันจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการพิสูจน์ถึงความรักของคนคนนั้นด้วย ฉะนั้นการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์หลายครั้งก็เป็นการพิสูจน์ความเชื่อ เป็นการพิสูจน์ความรักของเราที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์ และถ้าเราผ่านไปจะทำให้ความเชื่อของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คนที่ไม่เคยถูกข่มเหงเลยนี่สิเป็นสิ่งที่ผิดปกติ และผิดไปจากคำสั่งสอนของพระเยซูด้วย และความเชื่อของเขาก็เป็นที่น่าสงสัยนะ เป็นความเชื่อที่ไม่ได้ผ่านการทดสอบการกลั่นกรองเลย ความเชื่อของเราเป็นเช่นไรคะ ถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงแล้วตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตบนเส้นทางของพระองค์อย่างเอาจริงเอาจังเราจะต้องเจอแรงต้านอย่างแน่นอนตอนนี้ในประเทศไทยอาจจะไม่มีการต่อต้านจากรัฐบาลนะคะจากคนรอบข้างนะจากศาสนาตรงกันข้ามกับเราที่รุนแรงนะอย่างมากก็ถูกนินทาว่าร้ายอย่างมากก็ถูกตำหนิติเตียนนะ หรือบางทีก็อาจจะถูกบูลลี่เหมือนที่เขากำลังนิยมพูดกันในทุกวันนี้ บางทีก็อาจจะเกิดการขัดแย้งให้มีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น และเกิดการ ไม่มีความสงบเกิดขึ้น อันนั้นหลายคนเลือกที่จะประนีประนอมนะโดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยชอบมากประนีประนอมอารมณ์อร่วยเราไม่อยากมีปัญหาเราไม่อยากให้ใครมาว่านินทาเราเราอยากจะอยู่อย่างสงบ แน่นอนพระวจนะของพระเจ้าสอนให้เราอยู่อย่างสงบแต่ถ้าเราจะเดินในทางของพระเยซู และเราต้องถูกห้ามสาวกของพระเยซูคริสต์ ถูกขู่ฆ่าด้วยนะห้ามไม่ใช่ห้ามไม่ให้นมัสการเท่านั้นแต่ห้ามไม่ให้ประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์จำที่ข้าพเจ้าจะต้องเชื่อฟังมนุษย์หรือเชื่อฟังพระเจ้า เราจะต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ ใช่บางอย่างเราก็ยอมที่จะอยู่อย่างสงบสุขได้แต่ถ้าเราถูกห้ามไม่ให้มาโบสถ์เราถูกห้ามไม่ให้อ่านพระคัมภีร์เราถูกห้ามไม่ให้อธิษฐานเราจะยอมไหมคะ แน่นอน เราจะยอมไม่ได้ ดิฉันรับใช้พระเจ้ามานานเห็นหลายคนที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาถูกห้ามไม่ให้มาโบสถ์เขาถูกขังในห้องเขาถูกตี แต่คนเหล่านี้ไม่ยอมพยายามทุกวิถีทางที่จะมาโบสถ์สุดท้ายเขาก็มีชัยชนะ คนเหล่านั้นที่ห้ามเขาก็ยอมจำนนว่า เขาต้องการที่จะมาโบสถ์อย่างแท้จริงมานมัสการพระเจ้า ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราการที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเราจะต้องเจอแรงต้านไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวหรือในคนรอบข้างที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเท่านั้นแม้แต่ในสังคมของคริสเตียนเองคนที่อยากจะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้ารับใช้พระองค์อย่างแท้จริง ก็จะถูกต่อต้าน บางคนอาจจะพูดว่าโอ้จะไปได้สักกี่น้ำเนาะเดี๋ยวไฟก็มอดเราจะถูกแรงต้านอยู่เสมอแต่เราจะมีท่าทีอย่างไร เราควรจะยืนหยัดบนมาตรฐานของพระเจ้า หรือเราจะยอมประนีประนอม การที่เราจะยืนหยัดอยู่บนหลักความเชื่อของเราบางครั้ง มันจะส่งผลดีที่จะทำให้คนรอบข้างได้เห็นว่าทำไมเราจึงยืนหยัดในความเชื่อถึงขนาดนี้ เมื่อคนเหล่านั้นเห็นความเชื่อของเรา เขาจะเริ่มสงสัยและนำไปคิดว่าทำไมเขาเอาจริงเอาจังขนาดนี้ แล้วเขาจะเริ่มสนใจในเรื่องของพระเจ้า มันขึ้นอยู่กับเราจะเลือกและเห็นตัวอย่างคนในพระคัมภีร์ พระเยซูคริสต์ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะ พระองค์มาเป็นแบบอย่างใช้ชีวิตในโลกนี้ให้เราได้เห็น พระองค์ไม่เคยทำผิดเลย แต่พระองค์ถูกนินทาว่าร้าย ถูกข่มเหง ถูกต่อต้านสารพัด และอัครสาวกของพระเยซูก็ถูกต่อต้านทุกคน ผู้เชื่อใหม่ในรุ่นแรกๆก็ถูกข่มเหงและต่อต้านทุกคนยกตัวอย่างโสเทเนสใช่ไหมคะที่เป็นหัวหน้าคนยิวซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 18 ข้อ 12 ถึง 17 และ 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 1 โสเทเนสนายธรรมศาลาเขาทำการข่มเหงอาจารย์เปาโล เพราะนายธรรมศาลาคนก่อนเชื่อในพระเยซูคริสต์และเจ้าเมืองในเวลานั้นไม่เอาเรื่องด้วยพวกกรีกเดือดดาลจึงจับโสเทเนสผู้ก่อเรื่องมันนอนคว่ำเพื่อเฆี่ยนเขา พอหลังเหตุการณ์นี้ ไป5 ปี อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงคริสตจักรโครินธ์และเอ่ยชื่อคนนี้ เขาคงเป็นคนกว้างขวางพอสมควรหลายคนรู้จักเขาดี อาจจะเป็นได้ว่าขณะที่เขาจับโสเทเนสนอนคว่ำและจะตี อาจารย์เปาโลคงเข้าไปปกป้องขอร้องไม่ให้ถูกตีมากขึ้นและจากการกระทำของอาจารย์เปาโลนี่เองจึงอาจทำให้โสเทเนสมาหาพระเจ้าในที่สุด กี่ครั้งคะที่พระเจ้าทรงใช้สถานการณ์มีการข่มเหงและมีการบีบบังคับเพื่อผลดีและเพื่อจะเป็นเหตุ ที่จะนำคนรอบข้างมาถึงพระเจ้าแต่เราเลือกที่จะประนีประนอมเราเลือกที่จะไม่ยืนหยัดในความเชื่ออย่างแข็งขันจึงเป็นเหตุทำให้คนเหล่านั้นก็ยังไม่มาหาพระเจ้า การที่เราจะให้คนอื่นเห็นพระคริสต์ในเราจำเป็นเราจะต้องมีมาตรฐานและเป็นคนที่จริงจังและยืนหยัดอย่างมั่นคงตามพระวจนะของพระเจ้าเพราะทุกวันนี้เราเห็นว่าการที่เราจะเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตสวนกระแส กับคนในโลกนี้ และโดยเฉพาะการดำเนินชีวิตสวนกระแส เราไม่ค่อยชอบ เพราะเรามักจะชอบ พวกพาไป หรือบางทีเราถึงมีคำพูดว่าใครๆเขาก็ทำกัน ใครๆเขาก็ทำกัน เราไม่กล้าที่จะยืนหยัดและยืนอยู่คนเดียวว่าเราไม่ทำ เราจะทำตามพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นคนที่รักพระเจ้าอย่างแท้จริงและตั้งใจที่จะมีชีวิตเพื่อพระองค์นั้น เขาจะกล้าที่จะยืนหยัดที่จะพูดที่จะทำที่จะปฏิบัติตนที่จะแสดงตนออกให้คนอื่นเห็นจุดยืนของเขาชัดเจนว่าเขาจะไม่อ่อนข้อหรือคล้อยตามคนในโลกนี้ เขาจะยืนหยัดอยู่บนพระวจนะของพระเจ้าที่สอนไว้ เพราะเรารู้ว่ามาตรฐานของสังคมนะคะกฎของสังคมนะการวัดมาตรฐานของคนในโลกนี้ มักจะถูกปรับเปลี่ยนไปอยู่เรื่อย สิ่งที่น่าเกลียดน่าชังในอดีต กลายมาเป็นสิ่งที่ชื่นชอบในปัจจุบันก็มี สิ่งที่น่าขยะแขยงในอดีตในปัจจุบันกลายเป็นเรื่องปกติไปก็มี เราจะเห็นตัวอย่างเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องพูดถึงสิ่งเหล่านั้น เราก็สามารถคิดได้เอง แต่เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียน เรา ไม่ควร ปรับพระวจนะของพระเจ้า เราควรปรับตัวเราเองตามพระวจนะของพระองค์ กฎของสังคมกฎศีลธรรมภายนอกอาจจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตาม แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เราควรยืนหยัดอยู่บนพระวจนะของพระองค์ และเมื่อนั้นเราก็จะพบแรงต้านนะคะ การพูดให้ร้ายนะ การนินทา การพูดเสียดสีนะ เราจะถูกปฏิเสธจากบางคนบางกลุ่ม เรายอมที่จะยืนหยัดเพื่อพระเจ้าไหม หากเรายืนหยัดเพื่อพระองค์และมีท่าทีที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระองค์ที่สอนไว้ในมัทธิวบทที่5ข้อ12ว่าเมื่อเราถูกข่มเหงนินทาว่าร้ายให้ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะอะไรคะ บำเหน็จรางวัล รอเราอยู่ แล้วการที่ถูกข่มเหง ถูกนินทาว่าร้ายนะคะ ถูกปฏิเสธ ถูกรังแก นั่นแสดงให้เห็นว่าเราเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เพราะการกระทำผิดของเรา แต่เพราะเรายืนหยัด ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า เราถูกเพื่อนปฏิเสธ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีเอาเปรียบเห็นแก่ตัวปากเสีย แต่เราถูกปฏิเสธเพราะเราไม่ยอมที่จะไปกินไปเที่ยวหรือบางครั้งที่จะนั่งวงสนทนาในสิ่งที่ไม่ดีวิพากษ์วิจารณ์นินทาว่าร้าย เราไม่ยอมร่วมด้วย เราไม่ยอมไปเที่ยวในสถานที่ไม่สมควร เราไม่สามารถไปทุกๆที่ที่เขาไป และการแต่งกายของเราก็ดูเหมือนแปลกประหลาด ไม่ได้ค่อยนำแฟชั่น ไม่ตามแฟชั่น แต่เราตามพระเจ้าให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์แน่นอนบางครั้งเราอาจจะถูกบูลลี่อย่างแน่นอนว่าเราเป็นตัวประหลาด แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเราเพราะเรารักพระเจ้า นั่นเราควรจะขอบคุณพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนไม่เพียงแต่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี เพราะเป็นบำเหน็จรางวัล เพราะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นศิษย์พระเยซู เพราะแสดงให้เห็นว่าเรารักพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้ายังกล่าวต่อไปว่าไม่ต้องตอบแทน ไม่ต้องไปโต้ตอบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องพยายามที่จะแก้ตัว แต่ยืนหยัดอยู่บนจุดยืนนั้นดำเนินชีวิตตามนั้นต่อไป และพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ดูแลเรา และเป็นผู้ตอบแทนเราเองในสิ่งที่เราถูกกระทำแต่แน่นอนจะเกิดผลดีอย่างแน่นอนในชีวิตของเรา ความเชื่อของเราจะเข้มแข็งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคนรอบข้างจะสนใจในเรื่องของพระเจ้าในชีวิตของเราว่า อะไรเป็นเหตุทำให้เรายอมขนาดนี้ พระเยซูสำคัญขนาดไหนที่เรายอมขนาดนี้ ปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยยอม แต่เรายอมขนาดนี้ เพราะพระเยซูเขาจะเริ่มสนใจในพระองค์ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอย่างไรคะ ประนีประนอมหรือยืนหยัดอย่างมั่นคง ถ้าเรายืนหยัดอย่างมั่นคงเราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู แต่เราประนีประนอมเราอาจจะกลายเป็นคนในโลกไปในที่สุด ชีวิตเราจะขาดบำเหน็จรางวัล หรือในที่สุดเราจะละทิ้งทางของพระเจ้าไปในที่สุด ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรเรานะคะ ที่เราจะตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคง และดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า แต่ถ้าเป็นการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ให้เรารู้สึกยินดี เพราะบำเหน็จรางวัลรอเราอยู่ และที่เราทนทุกข์เพื่อคนที่เรารัก ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ